กราบสวัสดีครับ วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนูผัดไทยวุ้นเส้นเจกันนะครับ แบบเจนะ ทำยังไงไปดูในคลิปได้เลยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะคุณบาทเย้ กดขี่กดสี่
ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่น้ำมันพืชนะฮะลงไปก่อนนะครับผมตามด้วยเต้าหู้ขาวนะครับ เต้าหู้ขาวนี่ปริมาณตามชอบพี่ตามที่พี่ๆชอบได้เลยนะครับผม ว่าเปิดหัวที่จะมาลิ้นพันกันอะไรล่ะเออ หัวไชโป๊สับนะครับ ใครไม่มีแบบสับก็จะเป็นแบบฝอยๆก็ได้นะฮะหรือใครไม่มีแบบฝอย ก็มาหั่นเองนะครับผมอันละห้าบาทนะฮะที่ว่าเป็น เป็นไอหัวไชหัวไชโป๊อะครับเออนั่นแหละ ผัดให้หอมเลยนะฮะ เส้นใส่ลงไปนะครับวันนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับพี่ๆตามด้วย น้ำมะขามนะฮะประมาณหนึ่งกระบวย นี่คือซีอิ๊วขาวนะฮะ สูเจ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนะฮะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ท่านใดจะอยากจะไปบีบด้านนอกก็ได้นะครับรอรอผัดเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยไปบีบ ก็ได้นะฮะแต่นี่คุณหวานใจเขาดื้อ เขาจะบีบตรงนี้นะฮะบอกแล้วมันจะขมก็ไม่ฟังนะฮะ เดี๋ยวเจ หลังจากนี้เราจะผัดจนกว่าน้ำจะงวดลงกว่านี้นะครับผมค่อยๆผัดไปนะฮะ ตอนนี้เส้นในวุ้นเส้นของเรานี่สุกแล้วนะครับ วุ้นเส้นสดของเรานี่จะสุกเร็วมากนะฮะ ใครไม่มีวุ้นเส้นสดก็สามารถซื้อเป็นวุ้นเส้นแบบแช่น้ำได้นะครับ แบบแช่น้ำยิ่งอร่อย เพราะเส้นมันจะเหนียว เหนียวหนึบอะ โอเคใส่ไข่นะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับผม ถั่วงอกนะครับผม แล้วก็เราจะปรุงรสกันเลยนะครับผมด้วยพริกป่น น้ำตาลทราย แล้วก็ถั่วป่นนะครับ สามอย่าง สามสไตล์นะฮะ ใครมีถั่วฝักยาวก็สามารถหั่นใส่ได้นะครับผม จังหวะนี้แหละสีเขียวมันจะตัดหมดเลยจะทำให้สีผัดไทยของเราสวยขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ทำไง ก็ไม่ต้องใส่สิครับไม่จะเห็นยากเลย ใช่ไหมอ่านี่เราจะผัดให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับพี่ๆว่าผัดไทยเจเขาใส่อะไรบ้างไม่ใส่อะไรบ้างนะครับผม พวกเนื้อสัตว์นี่ไม่ใส่อยู่แล้วเนาะแล้วก็ผัก ผัดอะไรนะไอ้ผักใบกุ้ยช่ายนี่เขาก็ไม่ให้ใส่นะครับผม ผักใบเขียวของเรานั่นเอง ใครจะเอาเป็นถั่วฝักยาวอย่างที่ผมบอกก็ได้นะครับผม เขียวเหมือนกันนะฮะนี่อันนี้เราใครไม่เขียวใบตองเขียวนะตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนู ผัดไทยวุ้นเส้นเจนะฮะ วันนี้จะเป็นแบบเจนะครับพ่อค้าผัดไทยมาทำให้ดูเลยนะฮะ ไม่จะไม่คิดจะทำตามหน่อยเหรอครับเนี่ย <laughs> ชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะจ๊ะที่รักจ๋า สายลาไปแล้วสวัสดีครับ